ว้ายหูฟัง ว้าย Safe flight. Meet you too. Don't forget me นะ I hope you come back Vietnam soon. Thank you for warm welcome and anything. Love you guys. Don't cry นะ You know you make me cry too. I don't want to see you cry. Smile and happy. Love you so much. พี่ฟ้าอยู่บนเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะแบบกลับละ พี่ฟ้าว่าจะแกะผมออกเพราะว่า มันนอนลำบากอะ แกะดีกว่า เอ้า ฮะ
ถ้า12 ชั่วโมงห่างจากเราบ่าย 3ตอนนี้มันเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณตีหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งอะ ครับ อ่า มันเจ็บ
อะไรมาโป๊สวยมาใช่ไหม ไม่เป็นไรโอเค เอารูปแรกก่อน ไอ้สวย เฮ้ยเธอน่ารักจัง
จะได้แบบนอนสบายๆแล้วก็เอาไอ้เต้าปากบวมมาด้วยนะ ซาตาบวม เอาน้องกลับมาด้วยนะ
จริงเหรอ
โอ้ ความเห็นคนอื่น ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะทุกคน คนเข้ามาดูไวมาก พี่ฟ้าต้องใช้เน็ตให้คุ้มอ่ะเพราะว่าเติมไปแล้วเมื่อคืน เติมไปหนักอยู่
ไม่เคยมีแต่สมอง
แล้วนี่คือจะกลับแล้วไง เน็ตก็ยังเหลืออีกเยอะมากๆที่นี่ เพราะฉะนั้นก็เลยไลฟ์จน วินาทีสุดท้ายเลยละกัน
พี่ชม
น่ารักเกินปุยมุ้ย
เออไม่มีอะไร
เอาให้คุ้มเพราะว่าเติมเน็ตไปเมื่อคืน แล้วนี่คือจะกลับแล้วนะ มันก็ยังเหลือเยอะก็เลยขึ้นไลฟ์ละกัน เจอกันที่สุวรรณภูมิค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ คิดถึงสิสค่ะร้อนร้อนแล้ว เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อน
เออว่ะ
เมื่อเห็นเธอกอดเขา
แม่ พี่ฟ้ามีสายอีกไหม จะชาร์จไหมมีจะชาร์จไหม
เนี่ย
มีที่เสียบอีกไหม
เป็นแต่ เป็นเสียบแต่ไม่ใช่ iPhone อ่ะ
แรงอ่ะโอเค พี่ชม มีสายชาร์จปกติที่ไม่ใช่ไทป์ซีป่ะ ที่เป็นหัวแบบ USB เอาเหรอ
ขอบคุณนะคะคุณไอซ์
ไอโฟนนี่แหละ
กลับไปถึงเนาะวันนี้พี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าจะไปกินส้มตำไปกินแบบ อาหารรสจัดอะ รู้สึก4 วันก็คิดถึงอาหารไทยอยู่พอสมควรคิดถึงมากเลยล่ะ อืม ลิงก์ไทยคิดถึงขอบคุณนะคะ วันนี้พี่ฟ้าไม่ได้เข้าไปในด้อมเลยฝากบอกทุกด้อมด้วยนะคะว่าคิดถึงมากๆเลย วันนี้วุ่นๆนะคะ เพราะว่าต้องเก็บของเช็คเอาท์แล้วก็เตรียมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ของเยอะมากๆเลยไม่ค่อยได้มีเวลาเข้าไปเท่าไหร่มีเวลาเข้าไป Twitter แล้วก็ขึ้นไลฟ์เนาะ
ฉันไม่ได้กับ สาย
Safe flight
ไม่ได้นั่นมันเป็นสายนี้ไม่ได้
อุ้ยขอบคุณค่ะ See you later. I promise I don't forget you, and I think when I come back Thailand I miss you so much, guy. Can you promise for me, please? Don't forget me. Okay. Don't forget Daddy. Tôi yêu bạn. Cảm ơn
พี่แชมป์เดี๋ยวหนูมีแบตสำรอง
for everything in Vietnam.
ให้ยืมไหมอ่ะแบตสำรองค่ะ แบตสำรอง ขอยืมหน่อยค่ะ มีไหม ไม่เอาไม่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ พี่ฟ้ายังไม่หายปวดไมเกรนดีเนี่ยก็ยังแบบตุ๊บตุ๊บตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ตรงเนี้ย เมื่อเช้าปวดตาข้างนี้ ตอนนี้ก็ลามมาปวดตรงนี้ละ เมื่อคืนปวดหนักจริง เมื่อคืนแบบอ้วกเลยอะ ลุกมาอ้วกตอน ตีเลยไม่รู้จำไม่ได้นะตี 4มันปวดแบบ มันทรมานเนอะคนเป็นไมเกรนอะบางทีถ้าหนักสุดเนี่ยจะอ้วกแล้วเมื่อคืนเนี่ยปวดหนักมากๆถึงได้แบบ ลุกมาอ้วก ผะอืดผะอม แล้วเดี๋ยววันที่ 11 เจอกันที่สุราษฎร์นะคะ ที่ฟ้าไปไลฟ์นะกับชาลอตนะคะ ที่ไลฟ์ ร้านทองเอกชัย แม่อ่อน พี่ดูว่าวันนี้พี่ฟ้ากลับไปวันนี้ไม่ได้มีแผนอะไร ไปถึงก็น่าจะ4 โมงกว่าจะเก็บของเคลียร์ตัวเองพี่ฟ้าก็ว่าจะออกไปนวดไปแบบ relax แบบ สักหน่อย
ได้นวดสักทีอ่ะ ได้นวดยังเลย
ยังเลย เนี่ยนั่งข้างทีน่าแล้วก็มาริมานะคะ
ว่าจริงๆก็คงไม่ได้กินอันนั้นแล้วคงได้กิน ไม่เคยกิน
เข้าตา
ต่อ
ต้องไปฉีดโบท็อกซ์หน้าผากอะ
ทำกันเลย
กำลังกลับไทยแลนด์ค่ะ Love you.
หลบฉันหลบสุดว่าฉัน ตัวเจ็บ
ก็เหนื่อยนะเอาจริงมันก็เหมือนแบบมี plan เกือบตลอดเวลาที่เราจะต้องแบบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยโอ้ยขอบคุณนะ คะ
Ladies and gentlemen, flight VZ971 to Suvarnabhumi Airport. And please please leave the aircraft as we are ready for departure. Thank you. 174.
Thank you. พี่ฟ้าน่าจะถึงไทยอ่ะประมาณ3:30แต่ว่ากว่าจะรอโหลดกระเป๋าก็ประมาณ4 โมงเย็นอ่ะ อืม
ถูกลบถูกลบเลยนะ
ทริปเวียดนามก็สนุกดีค่ะทุกอย่างมันก็คือ มันน่ารักไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนเวียดนามแต่ว่าสถานที่ที่ฟ้าไปเอาจริงๆนะมันเหมือนเมืองไทยเลยมั้งเพราะด้วยความที่มันไม่ได้ห่างไกลกันมาก วัฒนธรรมต่างๆก็จะดูเหมือนแม้กระทั่งหน้าตาก็จะดูเป็นคนไทยแบบ เหมือนอยู่ประเทศไทยอ่ะอากาศก็คือประเทศไทยเลย
Nine cross.
แต่ว่าอาหารเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างไปทางแบบทาง ไม่ได้รสจัดเหมือนแบบเหมือนเมืองไทยเนาะ สนุกดีค่ะ ก็ได้มาเวียดนามครั้งแรกในชีวิตนะคะ แล้วก็แฟนคลับที่นี่น่ารักมากๆอย่างที่ทุกคนเห็น
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสู่บริการสายการบินไทยเวียดเจ็ตด้วยเครื่องบินแบบแอร์บัส
แป๊บหนึ่งนะคะ
A320 เที่ยวบินที่ VZ971 ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะโดยเราจะใช้เวลาการบินประมาณ1ชั่วโมง10นาทีในนามสายการบินไทยเวียดเจ็ตกัปตันวิทยาและเป็นผู้ช่วยพิเศษดิฉันสุธีหัวหน้าพนักงานและลูกเรือทุกคนขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสบายตลอดการเดินทางค่ะ
1 ชั่วโมง 10 นาที
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Thai Vietjet Airbus A320 flight VZ971 to Suvarnabhumi Airport. This flight will be take approximately 1 hour and 10 minutes. On behalf of Thai Vietjet Captain Vitaya First Officer Ritise Purser Sutini and all the crew would like to thank you for flying with us today. And we wish you a pleasant flight. Cabin crew to the patient, please.
Ladies and gentlemen, for safety reasons, we will now demonstrate the safety equipment. We ask for your attention.
เพื่อด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย พนักงานต้อนรับจะทำการสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ขอให้ทุกท่านตั้งใจชมการสาธิตนี้ด้วยค่ะ
This is your seat belt.
นี่คือเข็มขัดนิรภัย
To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten by pulling the strap.
วิธีรัดเข็มขัด ให้สอดหัวเข็มขัดทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ปรับสาย
Bye bye เวียดนาม
Fasten
Bye bye เวียดนา
วิธีปลดเข็มขัด
ม
ให้ยกหัวเข็มขัดด้านบนขึ้น และแยกปลายทั้งสองออกจากกัน
Bye bye
When the seatbelt sign is on, please return to your seat and fasten your seatbelt.
Goodbye
เมื่อสัญญาณต้อนรัดเข็มขัดนิรภัยปรากฏขึ้น
Do you ban
กรุณากลับไปยังที่นั่งของท่าน
Go now
และรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะ
This is your oxygen mask.
นี่คือหน้ากากออกซิเจน
Bye bye
In case of a concussion, it will be automatically drop down by the passenger service unit above your head and the same in the lavatory.
Love you guys.
หากเกิดการสูญเสียความดันอากาศภายในเครื่องบิน
แล้วคือต้องแอบไลฟ์ไง
หน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่าน ทั้งในห้องโดยสารและห้องน้ำ
Goodbye everyone เจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ
Pull the mask.